สวัสดีครับผมวันนี้ดาวเรืองมาจากไร่อลิสนะครับผมจังหวัดสุโขทัยครับไปดูกันนะฮะ มาแล้วเนี่ยครับเราจะลงของกันแล้วนะครับ ค่ารถเท่าไหร่ครับพี่ สามพันใช่ไหมครับ เขายังไม่จ่ายใช่ไหม
เขาบอกว่ามันเก็บที่เนี่ยครับเขาบอกว่ามันเก็บที่เนี่ยครับ
บ้า
ครั้งแรกก็ไม่เคยมาที่ตลาดเนี่ย
ปกติวิ่งไปไหนพี่
เขาเรียนอยู่ก็เนี่ยสีมุมตลาดไทยอะไรพวกเนี้ยมาหาหน้ากันมาทีนึงวิ่งรถมาสองปีกว่าไม่เคยมาที่
อ๋อ
ผมบอกตาแล้วครับครับถูกไหมนั้น
กลับไม่ยากพี่ก็วิ่งออก ออกเป็นเก้าทางเดิมครับ
เอาไปงี้แล้วก็วนวนกลับทาง
ใช่ ถูกต้องวิ่งเลียบสนามหลวงไปน่ะทางเดิมครับ ไปพี่เลียบสนามหลวงมาใช่ไหม
หนอนสุโขทัย มากรุงเทพได้ไง อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณครับ
โอ้หนอนเยอะนะครับเนี่ย หนอนออกมาแล้วนะครับ ออกมากี่โมงครับพี่
ห้าโมงกว่าครับ
ก็ไกลเหมือนกันนะเนาะ
ห้าร้อยโลเลยแล้วครับ
ไม่มีใครมาเลย เดี๋ยวหน่อยพี่โน เช้าอ่ะ เร็วๆ
ดอกไม้เมื่อมาถึงแล้วนะครับ เราจะต้องรีบลงให้เสร็จนะครับ หลังจากที่ลงเสร็จแล้วก็จะต้องรีบเช็คว่าดอกไม้มีปัญหาอะไรบ้างนะครับ ปรากฏว่าในดอกดาวเรืองนะครับ มีหนอนออกมาจำนวนเยอะมากนะครับ ตามภาพที่เห็นเลย หนอนเจาะดอกดาวเรืองนะครับ เป็นศัตรูพืชที่ค่อนข้างจะน่ากลัวมากๆนะครับ ในดาวเรืองนะฮะ และนี่คืออีกหนึ่งปัญหานอกเหนือจากดอกเน่าดอกลายดอกไม่ทนนะครับ ก็คือหนอนเจาะดอก จะสร้างความเสียหายโดยการกัดกินดอกให้ร่วง และขี้ของมันจะทำให้ดอกเน่า ส่งผลให้ราคารับซื้อต่ำกว่าเกณฑ์แน่นอนครับ วิธีการจัดการหนอนเจาะดอกนะครับ ก็คือการฉีดยาเป็นประจำนะครับ อย่าปล่อยให้หนอนแพร่ระบาด สามารถกำจัดหนอนด้วยสารเคมีและสารชีวภาพเลือกให้เหมาะสมกับลา